สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนนะคะมาดูสนามฟุตบอลที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ นี่นะคะ สนามฟุตบอลของโรงเรียนนะคะ ที่ใกล้ๆกับอารีนาซังกาแลนนะคะทุกคน อัฒจันทร์นะคะก็สวยงามนะคะ มันก็จะมีหลายสนามเลยแบบว่าโหดูอลังการมากเลยอะแบบ มันสวยอะหญ้าเขาก็สวยอย่างเงี้ยใช่ไหม ต้นไม้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็สวยมากเลยนะคะ อันนี้ที่จอดรถนะคะ จักรยานก็มีหลากหลาย มันก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ สนามฟุตบอล แล้วก็จะเดินกลับบ้านนะคะวันนี้ โอเค คลิปนี้นะคะ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ชีส.